ดูน้ำตกนะครับ ตกของลานด้วยอ่าช่วง เราไปดูกันเลย นี่ครับไปยัก โอเคครับเพื่อนๆงั้นแค่นี้ก่อนนะครับ อ่าฮะ อ่า สุดยอด นี่ครับเพื่อน สุดๆมาเที่ยวน้ำตกครั้งนี้ โคตรดีอ่ะ โอ้ยเชี่ย ทุลักทุเลนะครับแต่แบบสุดๆเลยดีมาก ให้ดีนะระวังลื่น โอ้ สุดยอด วิว สุดๆเพื่อนๆ สวยจริงครับเดี๋ยวขึ้นมา โอ้โหโคตรสวยอ่ะ โอเคจะลื่นไหมเอ่ย ลื่นนะครับลื่นนะครับ ลื่นพี่
ถ้าขึ้นมาตรงนี้แล้วสวยค่ะมันลื่น
อืม ลื่นแน่นอนพี่ โอ้โห พี่
คือมาหน้าแล้งมันจะมีแค่น้ำสายนี้ มีมีสายนั้นที่ตกลงมาแล้วมีมีบ่อ
โอ้พี่มันสวยมาก โคตรสวยอ่ะ อือหือนี่เพื่อนๆดู ข้างบนเราก็ไม่มีใครขึ้นไปเราก็ไม่รู้นะ น่าจะเป็นแอ่งกระทะ
ไม่นะ เหมือนเหมือนเป็นเหมือนแบบทุ่งนาอะไรแบบนี้
เป็นน้ำเยอะๆแล้วก็ไหลลงมา แต่ไม่ผิดหวังเลยพี่เอ้ย
ครับเพื่อนๆวันนี้กรมชวนไปเที่ยวกันนะครับเราจะไปเที่ยวกันที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ วันนี้เราจะไปกันที่น้ำตกคลองลานนะครับเพื่อนๆช่วงนี้ปลายฝนต้นหนาวนะครับน้ำกำลังเยอะเลยนะครับเพื่อนๆดูสักก่อนนะครับ ครับเดี๋ยวเราก็เริ่มเดินทางนะครับเพื่อนๆจากอำเภอคลองลานนะครับตอนนี้เราขับรถขึ้นอุทยานแห่งชาติคลองลานนะครับเพื่อมุ่งหน้าเข้าไปที่ตัวน้ำตกนะครับเพื่อนๆตอนนี้อากาศเริ่มเย็นนะครับบรรยากาศดีมากครับเพื่อนๆไปกันเลยครับ
ครับกรมชวนไปเที่ยวกันนะครับเดี๋ยวเราจะไปกันที่น้ำตกคลองลานนะครับจอดก่อนขึ้นน้ำตกนะครับอันนี้จะมีร้านค้า ร้านค้าก่อนขึ้นน้ำตกนะครับเพื่อนๆฮะเดี๋ยวแล้วก็น้ำตกมันจะอยู่ข้างหน้าเนี่ยนะเราขับอีกประมาณสักสามกิโลน่าจะถึงแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ฮะเตรียม ซื้อของอยู่ด้านล่างเพราะกลัวขึ้นไปข้างบนแล้วจะไม่มีของนะฮะก็เลยซื้อตรงนี้เตรียมไปเลยนะฮะ
ครับทุกคนก็ก่อนขึ้นน้ำตกนะครับน้ำตกคลองลานนะฮะอ่าก็แนะนำร้านส้มตำนะครับร้านพี่ตุ้มนะครับตำกระเทยรสเด็ดนะครับเพื่อนๆก่อนขึ้นน้ำตกก็อยู่ซ้ายมือนะครับ
ตุ้มนะครับ ดีใจจังเลยเจอกันก็จำได้ละ
อ๋อจำหน้าได้อยู่
ครับเราก็ไม่ได้เจอพี่ตุ้มมานานมากแล้วนะครับ เมื่อก่อนผมเคยเอากุ้งมาให้พี่ตุ้มแกนะครับ ก็ประมาณสัก หกเจ็ด ปีได้แล้วนะครับนี่ครับเพื่อนๆพี่ตุ้มมีคนอัธยาศัยดีนะครับเพื่อนๆแล้วก็ก่อนขึ้นน้ำตกนะครับ
พี่ตุ๊บ
ร้านอยู่ซ้ายมือนะครับ ถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวน้ำตกคลองลานก็อย่าลืมมาอุดหนุนพี่ตุ้มด้วยนะครับ
อ้าวของผมเหรอ อ๋อ
ร้านตำกระเทยนะครับเพื่อนๆอร่อยสมคำร่ำลือจริงๆครับ
โอเคพี่ ครับ
ก็ตั้งแต่ผมมานี่นะฮะพี่ตุ้มก็ยังตำไม่หยุดเลยนะครับเพื่อนๆตำตลอดแล้วแกก็ตำไปคุยไปนะครับก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมมาแวะอุดหนุนร้านพี่ด้วยนะครับ
อืมผมแฟนต้องบอกว่าพี่อยู่นอกจริง
แล้วก็เดี๋ยวเราไปเที่ยวน้ำตกคลองลานกันต่อเลยครับเพื่อนๆ
น่ากินนะพี่จานเท่าไหร่เนี่ย โอ้ ร้อยหนึ่ง ขายถูกจัง
ครับเพื่อนๆที่เรามาเที่ยวในวันนี้ก็นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่น้ำตกคลองลานนะครับก็เยอะมากเลยนะครับเพื่อนๆเพราะว่าด้านล่างที่เราขึ้นมาเนี่ยน้ำมันจะเป็นปลายน้ำแล้วนะครับก็นักท่องเที่ยวก็มีกางเต็นท์แล้วก็นั่งกินอาหารทานอาหารกันเต็มไปหมดเลยนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนกันครับ
ครับเพื่อนๆก็ถึงแล้วนะฮะที่น้ำตกคลองลานนะครับอยู่ด้านหน้านะฮะคนเยอะมากนะเพื่อนคนอย่างเยอะอ่ะ คือละอองน้ำเนี่ยมันมันพัดมาที่เนี่ย เย็นเลยนะฮะดู อันนี้ก็มีกฎอยู่นะฮะห้ามเอาอาหารเข้าไปด้านในนะฮะ คือมันจะมีที่ให้กินนะเพื่อนนี่นี่ ก็ทำตามเขาหน่อยนะฮะเขามีกฎระเบียบ ครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูน้ำตกนะครับช่วงนี้น้ำเยอะนะฮะ เพื่อนอันนี้เป็นบริเวณด้านล่างนะฮะเดี๋ยวเราผมยังไม่ได้ขึ้นไปด้านบนนะฮะจะดูวันนี้วันอาทิตย์โอ้โหทุกคนทุกคนเยอะมากนี่เพื่อนเขาจะมีบริเวณให้กินอาหารนะครับเราเอาเข้าไปกินบนด้านบนไม่ได้นะฮะเนี่ยเขาจัดไว้นะ เดี๋ยวเราจะมาเที่ยวกันที่น้ำตกคลองลานนะครับ วันนี้เสาร์อาทิตย์คนเยอะมากนะครับเพื่อน เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูต้นน้ำนะครับย้อนกลับไปห้าหกปีที่แล้วนี่แบบ คนน้อยมากนะครับเดี๋ยวเราไปดูต้นน้ำกัน บริเวณพื้นที่น้ำตกคลองลานเนี่ยทุกทุกพื้นที่เลย โอ้โหนี่นี่นี่สวยสวยจริง นี่ โอ้โห เดี๋ยวเราไปดู ด้านหน้าน้ำตกเลยครับ คนเยอะมาก เขาจัดการดีนะครับเพราะว่าเขาไม่ให้เอาอาหารแล้วก็เครื่องดื่มต่างๆเข้ามาด้านในนะฮะ เราก็เลยเห็นธรรมชาติที่แบบสมบูรณ์แบบนะฮะคือละอองน้ำเพื่อนๆมันจะมันจะมันจะปลิวมาเลยอ่ะเนี่ย แล้วก็จะมีโซนให้กินอาหารก็น่าจะเป็นด้านล่างนะครับด้านนี้ไม่ให้ขึ้นมาเลย แต่ด้านบนเนี่ยคนเยอะมากเดี๋ยวผมให้ดูนะครับเพื่อนกำลังเดินเข้ามานะฮะโอ้ยเหนื่อยนี่ครับเพื่อน เข้ามานี่ก็จะเป็นต้นไม้ต้นใหญ่มากนะครับนี่ด้านหน้า อืม สวยอะเพื่อนเดี๋ยวเราไปดูกัน โอ้โหสวยมาก โอ้โหเพื่อน สุดยอด สวยจริง นี่ครับนะ สวยจริงครับเดี๋ยวขึ้นมานี่ครับน้ำตกคลองลานนะวันที่สามเดือนสิบเอ็ดนะครับสองห้าหกเจ็ดอันนี้ร่องรอยน้ำป่าแน่เลยเพื่อนๆเนี่ยร่องรอยน้ำเยอะแน่นอนไม่ผิด โอ้โหสวยจัด เพื่อน โอ้โคตรสวยอ่ะ โอ้ นี่ครับกรมชวนไปเที่ยวกันนะครับที่น้ำตกคลองลานนะวันนี้ คือโคตรดีครับสุดๆเดี๋ยวเข้าไปอีกฮะเข้าไปใกล้ เอาแล้วครับ ขึ้นอีกขึ้นอีกเพื่อนๆ โอ้โห มุมนี้สุดยอดอ่าฮะ โอ้โหโคตรสวยอ่ะ
ถ้าขึ้นไปบนนี้สวยแต่มันลื่น
อืมลื่นแน่นอนพี่ โอ้โห
เคยมาหน้าแล้งมันจะมีแค่น้ำสายนี้
พี่
มีมีสายนั้นที่ตกลงมาแล้วมีมีบ่อที่เราขึ้นได้
โอ้พี่มันสวยมากครับผมก็เคยมาอย่างที่พี่ว่าแหละแล้วตอนนั้นคนน้อยกว่านี้เยอะ อือหือนี่เพื่อนๆดูข้างบนเราก็ไม่มีใครขึ้นไปเราก็ไม่รู้นะ น่าจะเป็นแอ่งกระทะ
ไม่นะเหมือนเหมือนเหมือนเป็นเหมือนแบบทุ่งนาอะไรแบบ
ก็เป็นน้ำเยอะๆแล้วก็ไหลลงมา แต่ไม่ผิดหวังเลยพี่เอ้ยสวยสวย เป็นไง สุดยอดอือหือ นี่ฮะ สุดๆอ่ะ ก็เดือนนี้มันเป็นปลายฝนต้นหนาวนะครับเพื่อนน้ำมันก็จะเยอะอยู่นะฮะแนะนำนะครับให้มาเที่ยวก็มาช่วงนี้นะฮะเนี่ยเพื่อนๆมาดู โอ้โห น้ำก็อันนี้ร่องรอยร่องรอยน้ำน้ำป่านะฮะที่ประมาณนี้ผมก็ปีนขึ้นมาด้านเนี้ยเนี่ย ค่อนข้างจะเอาเรื่องอยู่แล้วก็อันตรายแล้วก็ตรงเนี้ยเขาไม่ให้ปีนขึ้นไปแล้วนะฮะห้ามปีนป้ายเนี่ย เพราะน้ำมันแรงมากนะครับ แรงจริงแล้วก็สวยด้วย สวยงาม ก็กรมชวนไปเที่ยวนะครับวันนี้เรามาเที่ยวที่น้ำตกคลองลานนะฮะเดี๋ยวเราลงไปด้านล่างนะฮะเพราะด้านล่างมันจะนั่งง่ายกว่านี้อันนี้ก็คือแค่ขึ้นมาดูวิวกันเฉยๆนะฮะ ครับเพื่อนๆก็ไม่ไหวนะสู้ไม่ไหวครับน้ำมันแรงแล้วก็ลมลมมันแรงด้วยนะเพื่อนๆเพื่อน อ่า อ่านี่น้ำมันแรงมากนะฮะแล้วก็ลมลมแรงด้วยเดี๋ยวผมไปถ่ายนะน้ำผายหน่อยแล้วก็ลงไปข้างล่างแล้วครับไม่ไหวแล้วครับเพราะมันมันแรงมาก นี่ครับเดี๋ยวเราไป นิดนึงนิดนึงไหนๆมาแล้วนะฮะ ยอด โอ้โหโคตรดีอ่ะ ดีจัด เสื้อเซอร์เปียกหมดเลย โอ้ โหหนาวหนาวเดี๋ยวเอาแค่นี้แค่นี้ก่อนครับ เพื่อนๆต้องเดินให้ดีนะฮะเพราะว่ามันจะลื่นมาก อืม โอ้ยเปียกปอนเปียกหมดเลยครับเพื่อนๆตอนนี้นี่ฮะ ก็วันนี้นะฮะ ใจสุดโอ้โหไม่เห็นเลยครับกล้องหน้าไม่เห็นไปแล้วนะฮะเปียกเปียก โอเคครับเพื่อนๆงั้นแค่นี้ก่อนนะครับ สุดยอด นี่ครับเพื่อนสุดๆมาเที่ยวน้ำตกครั้งนี้ โคตรดีอ่ะ อุ้ยเชี่ย ทุลักทุเลนะครับแต่แบบสุดๆเลยดีมาก ครับ นี่ครับตอนอ๋อมันลงทางนี้โอ้ย เดี๋ยวผมไปเอารองเท้าก่อน วันนี้หนึ่งวันนะครับที่น้ำตกคลองลานนะครับ คือดีๆนะเพื่อนดีจัดดีมาก แล้วก็ เดี๋ยว เราไปเอารองเท้าก่อน ตอนนี้แหละสวยละ เขาอยู่ด้านล่างกันนะฮะเดี๋ยวผมขึ้นมาข้างบน พี่ ตรงนู้น ตรงนู้นนะพี่ขึ้นมาโหโคตรดีเลย ก็เดี๋ยวไอ้ ไอ้ ไอ้บ้าเอ้ย มาแล้วเจอแล้วนะครับโอ้ยนี่เองรองเท้าโห กลับครับไม่ไหวแล้วเปียกก็แนะนำเลยนะฮะมาทั้งทีนะครับต้องขึ้นมานะครับโอ้ย ทุลักทุเล โคตรเหนื่อย อุ้ยเชี่ย ไอ้เชี่ยแม่งลื่น โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวเพื่อน อือหือที่ผมถ่ายน้ำด้วยเจอปลาด้วย
ครับปลาที่อาศัยบริเวณน้ำตกคลองลานที่กำแพงเพชรนะครับ เพื่อนก็เป็นปลาเฉพาะที่นะครับ อันนี้ก็มีชื่อเรียกว่าปลาพวงหินนะครับเพื่อนๆ ก็มีอาศัยอยู่ที่น้ำตกคลองลานนะครับ
นะฮะ โอ้โห เส้นเอาเสื้อผ้ากางเกงเปียกหมดเลยกลับมาลง โอ้โหเปียกสะใจเลย นี่ นี่ครับเอาหนาวเลยครับ มาทั้งทีต้องให้สุดๆเลย ครับก็ช่วงนี้ยังมีน้ำอยู่นะครับเพื่อนๆมันจะเป็นปลายเดือนของไอ้มันต้นเดือนแล้วสิต้นเดือนพฤศจิกาเลยนะฮะยังไงน้ำเดี๋ยวหมดเที่ยวนี้ก็รออีกปีหนึ่งแล้วยาวๆไป คราวนี้ก็เดี๋ยวเราลงไปด้านล่าง นี่ครับจบทริปกำแพงเพชรนะฮะไม่ไม่ยังไม่จบนะเดี๋ยวลงไปด้านล่างต่อยังไม่จบ เปียกเลย คุณน้าครับถ้าขึ้นไปก็ข้างบนเลยผมดูดิเปียกหมดเลยน้ำมันละอองไง ก็นี่ครับถ้าเอาสบายๆก็เล่นหน้านี้นะฮะนี่ครับอันนี้เป็นท้ายน้ำแล้วนะฮะ นี่ครับ นี่บริเวณท้ายน้ำนะครับเพื่อน
มันไม่ได้จุดมุ่งหมายของเรา
เนี่ย ก็เดี๋ยวเราไปเดินด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ วันนี้กรมชวนไปเที่ยวนะครับเราก็ขอตัวก่อนนะฮะ ไปครับผม ครับเพื่อนๆสวัสดีครับ
ครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับและกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้กรมชวนไปเที่ยวที่น้ำตกคลองลานอุทยานอุทยานแห่งชาติจังหวัดกำแพงเพชรครับผมสวัสดีครับ
นี่เพื่อนๆดู